ขึ้นชื่อว่าวิดีโอเกม นั่นก็แปลว่ามันคือสิ่งที่ต้องทำให้มีความสุข ไม่ว่าเกมนั้นจะเป็นเกมหมาหรือเกมแมว จะง่ายเกิน หรือว่าจะทำให้คุณหัวร้อนจนอยากปาจอยทิ้ง แต่ทั้งหมดที่ว่ามามันก็คือความสุข เพราะถ้าเกิดมันทุกข์ คุณก็คงจะไม่นั่งจมดิ่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็ลุกไปทำอย่างอื่นกันแล้วใช่ไหม แต่ในบางครั้งเกมเนี่ยมันก็อาจจะเคยฝากความทรงจำแย่ๆไว้ให้เราเช่นกัน อาจจะไม่เกี่ยวว่าตัวเกมอาจจะเป็นตัวการหลัก แต่มันก็ถือว่าเป็นหนึ่งองค์ประกอบที่ทำให้เราได้เจอกับเรื่องแย่ๆ ซึ่งในวันนี้ทาง BEGINPLay ของเราก็จะเอาประสบการณ์ส่วนตัวที่เป็น 7 โมเมนต์แย่ๆในการเล่นเกมมาแชร์ให้ฟังกัน บางอย่างอาจจะเป็นแค่เรื่องขำๆ แต่บางอันผมบอกได้เลยว่ามันถึงกับทำให้ผมเกลียดการเล่นเกมไปสักพักจนไม่อยากกลับไปเล่นอีกเลย แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคย หากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กัน ก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละ1ครั้ง แล้วก็เช่นเคย วิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน GPU2 Shop ถ้าเกิดคุณยังไม่มีคอมพิวเตอร์เอาไว้สำหรับเล่นเกมก็ต้องร้านนี้เท่านั้น หากสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยครับ เอาล่ะ ก็ขายของกันยังเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่า 7 โมเมนต์ยอดแย่ที่ผมเคยเจอในเรื่องการเล่นเกมมันจะมีเรื่องราวอะไรกันบ้าง มารับชมกันได้เลยครับ เรื่องที่ 1 โดนโกงจากเกมออนไลน์สำหรับเรื่องนี้ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะต้องเคยโดนและก็คงจะเข้าใจอ่ะผมบอกชื่อเกมเลยก็แล้วกัน เกมนั้นก็คือเกมที่ผมและใครหลายๆคนเคยรัก ส่วนชื่อเกมของเขาเน่ะเหรอ ก็คงจะเป็นเกมไหนไปไม่ได้ครับ นอกจาก Ragnarok Online โอ้เกมเนี้ยเต็มไปด้วยประสบการณ์เลย บางคนได้เพื่อน บางคนสร้างอาชีพ ส่วนบางคนถึงกับได้เสียได้ผัวได้เมียกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็น community เกมออนไลน์เกมแรกของประเทศไทย ที่ฝากประสบการณ์ดีๆไว้มากมายให้กับเหล่าเกมเมอร์ แต่มีคนเคยบอกไว้ว่าในเมื่อมันมีกลุ่มคนเยอะๆเนี่ย การที่มันจะมีมิจฉาชีพปะปนมันจะเป็นของคู่กัน ซึ่งใช่ครับคำแบบเนี้ยไม่ใช่คำที่เกินจริง วันพีซจะมีอยู่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่แก๊งวัยรุ่นมอร็อกคือมีอยู่จริงแน่นอน คือใครที่บอกว่ายุคนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ระบาดอันตรายไม่เหมือนแต่ก่อนปลอดภัยกว่าแหมเทียบกับ Ragnarok Online และผมบอกเลยว่ามุกแก๊งคอลเซ็นเตอร์สมัยเนี้ยคือจิ๊บจิ๊บมาเดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างว่าผมเจอมิจฉาชีพแบบไหนบ้างในเกมนี้มาให้ฟังสัก2อย่าง เหตุการณ์แรก GM ทักมาขอตรวจสอบสำหรับใครที่เคยเล่นเกมออนไลน์ อันนี้คุณก็น่าจะรู้จัก GM กันนะเนาะ คือ GM จะมีหน้าที่ให้บริการต่างๆภายในตัวเกม แล้วก็มีอำนาจที่แม้แต่จะลงโทษผู้เล่นหากผู้เล่นกระทำผิด แล้วคือใน Ragnarok Online เนี่ยมันจะมีระบบที่เรียกว่าระบบกระซิบ เป็นอารมณ์ประมาณทักแชทส่วนตัวอะไรประมาณนั้น แล้วทีนี้ชาวมิตรของเราก็หวานเลยสิครับ ตั้งชื่อตัวละครว่า GM_01 GM_master 007 อะไรก็ว่ากันไป จากนั้นก็ทักไปหาเหยื่อที่ต้องการ แล้วก็ใช้อุบายต่างๆนานา อาจจะเป็นคุณเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัล กรุณาแจ้ง ID Password เพื่อยืนยันตัวตน ไม่ก็เราได้รับข้อมูลมาว่าคุณกระทำความผิดภายในเกม กรุณาแจ้ง ID Password เพื่อให้เราตรวจสอบ ไม่งั้นคุณจะถูกแบน ไงล่ะครับ คุ้นๆไหม ผมบอกแล้วว่าแก๊งมิดใน Ragnarok เนี่ยมันแก๊ง call center 101 ชัดๆ ถ้าเกิดใครที่โลภหรือว่าขี้ตกใจก็โดนปล้นของใน ID กันไปสำหรับข้อนี้อันนี้ผมรอดไม่โดน คือโดนทักมาเหมือนกัน แต่ว่าผมโชคดีที่ผมไม่เชื่อ ผมก็เลยรอด แต่กับข้อถัดไปนี่สิ มันทำให้ผมแทบอยากจะเลิกเล่นเกมนี้ไปเลย ซึ่งมุกนี้มันมีชื่อว่า ขอลองใจหน่อยได้ไหม ไง งงกันใช่ไหมสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น มาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง คือมุกนี้มันจะมีประมาณว่าจู่ๆก็มีใครไม่รู้เดินเข้ามาทักเรา แล้วก็บอกว่านายนายเราขอฝากไอเทมหน่อยสิ เดี๋ยวเราจะให้ตัวละครอีกตัวหนึ่งมารับ แต่นายจะไม่โกงเราใช่ไหมอะถ้าเกิดนายบริสุทธิ์ใจงั้นเราขอลองใจนายหน่อย ซึ่งวิธีลองใจก็คือเขาจะบอกให้เราเนี่ยโยนไอเทมอะไรก็ได้ลงพื้น ซึ่งส่วนมากก็มักจะเป็นพวกไอเทมส่วนหัวส่วนหมวกอะไรพวกนี้ที่มันแพงๆ ในตอนนั้นไอตัวผมที่ยังเป็นเด็กน้อยใสๆไม่รู้จักการโดนโกง มันก็ซื่ออะเพราะมันก็แค่แบบโยนของลงพื้นก็ไม่น่าจะมีปัญหา อีกฝั่งอยู่ตั้งไกลไม่น่าจะเดินมาเก็บทัน ผมก็เลยโชว์ความจริงใจเลยครับ โยนลงพื้นโชว์เลย แต่ผมดันคิดไม่ทันว่า Ragnarok เนี่ย เวลาที่อีกฝั่งกดเพิ่มเพื่อนหรือว่าชวนเข้าปาร์ตี้ มันก็จะมีหน้าต่างเชิญชวนขึ้นมาบังหน้าจอ ทีนี้คุณพอนึกภาพออกแล้วใช่ไหมครับ ผมโยนปั๊บ อีกฝั่งกดเพิ่มเพื่อนปุ๊บ หน้าจอคำขอก็ขึ้นมาบังหน้าตัวละคร กว่าจะตั้งสติได้แล้วก็ปิดหน้าต่างก็เรียบร้อยโดนวิ่งมาเก็บไปแล้ว แถมผมยังโดนแม่งข้อความมาด่าอีกว่าไอ้โง่ คือแบบโคตรเจ็บใจอะแล้วคือที่เจ็บใจยิ่งกว่า คือไอ้ GM หัวเนี่ยแม่งเหมือนรับค่าจ้างมานั่งแอคอะไม่ยอมรับเรื่อง คือผมกล้าพูดเลยอะว่าที่เกมมันเจ๊งเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะพวกมึงที่ไม่ทำงานไม่ดูแลเกมทั้งนั้นเลยเนี่ยแหละเฮ้ยพูดแล้วของขึ้นนั่นแหละครับ ประสบการณ์การโดนโกงครั้งแรกในชีวิตเลยทำเอาซะตอนนั้นผมมาเลิกเล่น Ragnarok ไปเลย แล้วก็ที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องกลโกงเนี่ยมันก็มีเยอะแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่ในเกมนี้ แต่ว่าคนเราเจ็บแล้วก็ต้องจำ ผมก็เลยระวังแล้วก็มีภูมิต้านทานเกี่ยวกับโลกออนไลน์ไปโดยปริยาย คิดแล้วก็แค้นเหมือนกันนะไอ้พวกนรกส่งมาเกิดพวกเนี้ยชีวิตนี้คงทำอะไรไม่เป็นแล้วแหละ นอกจากทำตัวเป็นขยะสังคมไปวันๆ เรื่องที่ 2 ซื้อเกมมาแล้วเปิดไม่ติดสำหรับข้อนี้มัน basic มากเลยครับ ซื้อมาแล้วเปิดไม่ติดก็เล่นไม่ได้ ทั้งๆที่สเปคเครื่องมันก็ถึง ยกตัวอย่างที่เห็นง่ายๆเลยนะครับ อย่าง Prototype เกมเนี่ยคือสนุก ผมอยากให้คนที่ไม่เคยเล่นมาได้ลองเล่นกันจริงๆเลย ตัวเกมเป็นเกมแท้มีขายใน Steam แต่ซื้อมาแล้วดันเปิดไม่ขึ้น Why ทำไมกันสำหรับคนที่เจอปัญหานี้อันนี้อย่ามาถามผมเพราะว่าตอนนี้ผมก็เปิดไม่ขึ้นเหมือนกันเป็นเกมดีที่ผมอยากกลับไปเล่นกลับไปทำคอนเทนต์อีกจังเลยแต่พี่แกดันทำให้ผมเปิดเล่นในครั้งเดียวแล้วก็เล่นไม่ได้อีกเลยก็เลยไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเพียงแต่ปัญหาพวกนี้มันก็แก้ได้ง่ายๆครับในเมื่อเกมพวกเนี้ยมันซื้อมาแล้วเล่นไม่ได้เราก็แค่ refund แต่กับประสบการณ์ที่ผมจะเล่ามันไม่ง่ายเลยคือเมื่อก่อนเนี่ยในยุคที่แผ่นเกมไม่ว่าจะเป็น Famicom Game Boy เกม PlayStation หรือแม้แต่เกม PC ที่แน่นอนว่ายังไงมันก็คือเกมเถื่อนแผ่นเกมพวกนี้ใครที่กล้าซื้อในห้างคือคนโคตรกล้าเพราะว่าราคามันจะชอบแพงกว่าปกติดังนั้นสะพานเหล็กมันก็เลยเป็นสถานที่ในตำนานอยากได้เกมไหนยุคนั้นคือไม่ต้องพึ่ง Shopee ไม่ต้องพึ่ง Lazada แค่คุณไปสะพานเหล็กได้จะเกมไหนคุณก็หามาเล่นได้หมดเพียงแต่ว่ากลับมาแล้วจะเล่นได้ไหมมันก็อีกเรื่องถ้าเกิดเป็นกรณีของคอนโซลเนี่ยอันนี้ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่ามันลองได้ก่อนซื้อแต่กับ PC ที่สเปคแต่ละเครื่องมันไม่เหมือนกันเนี่ยแล้วมันก็ต้องทำวิธียุ่งยากอย่างการลง crack แล้วก็ต้องทำอะไรซับซ้อนผมบอกเลยว่าชีวิตการซื้อเกมเถื่อนในยุคนั้นและกลับมาเล่นไม่ได้มันมีเป็น10แต่เอาที่ผมเจ็บที่สุดเลยนะจำได้เลยครับโคตร The Sims 3 เป็น The Sims 3 จำนวนประมาณ6แผ่นเกมหลักอยู่แผ่นแรกส่วนที่เหลือคือ DLC ตอนนั้นผมก็มุ้งมิ้งไงเนาะอยากเล่น The Sims ก็เลยลงทุนซื้อแล้วก็กลับมาเล่นที่บ้านคิดเอานะครับยุคนั้นน่ะแผ่นเถื่อนแผ่นหนึ่งน่าจะประมาณ 80-120 มี6แผ่นก็คูณ6เข้าไปบอกเลยว่าราคาโคตรจุกแต่พอกลับมาบ้านแม่มเอ้ยแผ่นแรกที่เป็นเกมหลักลงไม่ผ่านถ้าเกิดเจ้าของร้านใจดีให้คืนให้เปลี่ยนได้ก็ดีไปแต่ถ้าเกิดเจ้าของร้านไม่ใจดีด้วยเจออ้างโน่นอ้างนี่แบบคอมน้องไม่ดีเองเปล่าคอมพี่ยังลงได้เลยอันเนี้ยทำใจครับโอ้ยคิดแล้วจะร้องคิดดูว่าความรู้สึกมันแย่จริงๆนะแบบเราต้องเดินทางไปกลับหลายชั่วโมงด้วยความที่อยากเล่นแบบอยากเล่นมากๆแต่พอกลับมาบ้านคือเล่นไม่ได้มันโคตรเฟลเลยอาการเนี้ยคุณเชื่อไหมว่ามันทำให้ผมหลอนแผ่นเถื่อนไปเกือบชั่วชีวิตยังดีหน่อยที่ตอนนี้เกมคอนโซลมันคือยุคแผ่นแท้แถมทุกแพลตฟอร์มเขาก็มีระบบดิจิตอลปัญหาซื้อเกมมาแล้วเปิดไม่ติดมันก็เลยแทบจะหมดไปแบบสมบูรณ์เนี่ยแหละครับความท้อใจและความลำบากในการเล่นเกมของเด็กยุคก่อน เรื่องที่3 เซฟหายสำหรับข้อนี้ถ้าเกิดมันเป็นเกมสั้นๆแบบพวก Rockman อะไรพวกเนี้ยผมจะไม่คิดอะไรมากแต่ว่าถ้าเกิดเกมที่เซฟมันหายเนี่ยมันคือเกม sandbox หรือว่าเกม RPG ที่ต้องใช้เวลาฟาร์มเยอะๆล่ะโอ้อันนี้บอกเลยว่าโคตรเจ็บงั้นเดี๋ยวผมจะขอยก top 3 เหตุการณ์สุดเศร้าในเรื่องเซฟหายให้ฟังกันแล้วกันนะเรียงลำดับตามความเจ็บเลยอันดับที่3 Dark Souls 3 ไม่มี Cloud Save สำหรับเรื่องนี้อันนี้ชาว PC เรารู้กันว่าเกมเทพอย่าง Dark Souls 2 และก็ Dark Souls 3 เขาดันไม่มีระบบ Cloud Save บน Steam ถ้าเกิดอยากจะสำรองไฟล์เซฟก็ต้องทำแบบอนาล็อกด้วยการดึงไฟล์เซฟมาเก็บเอาไว้แต่ตอนนั้นคือผมไม่รู้คือใครมันจะไปคิดวะว่าเกมที่มันไม่เก่าและก็มีชื่อเสียงจะมาพลาดระบบสำคัญแบบนี้ แล้วคือผมเล่นไปที่ NG Plus 5 มั้งถ้าจะไม่ผิดของโคตรเทพทำ quest สมาคมจนเกือบครบ แต่ว่าก็ด้วยความที่มันเป็น PC อะเนาะคอม hang คอมเน่า คอมช้าทำไงกัน ใช่ครับ ลง Windows ใหม่ แล้วก็เรียบร้อย ไฟล์เซฟของฉันที่เล่นไปเกือบ100ชั่วโมง บินหายไปเลยทำอะไรไม่ได้ นี่เลยครับ เหตุผลที่ผมเล่น Dark Souls 3 นานกว่าชาวบ้านเขา แต่ก็ยังไม่แพลตินัมสักที เหตุการณ์อันดับที่ 2 โดนลบเซฟในเครื่อง PlayStation 1 คืออันนี้ขอเล่าให้ฟังก่อนว่าเครื่อง PlayStation 1 เนี่ยเขาจะใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า CD-ROM ก็เลยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยไม่มี ROM เอาไว้สำหรับการบันทึกเซฟ เราก็เลยต้องมีไอเทมเสริมที่เรียกว่า Memory Card หน้าตาจะประมาณเนี้ยตัวฮาร์ดแวร์ชิ้นเนี้ยมันจะเซฟเกมได้เป็นสล็อตสล็อตบางเกมอาจจะกินเนื้อที่ 1 สล็อตแต่บางเกมจะกินถึง 4 สล็อตถ้าเกิดสล็อตเต็มก็เซฟไม่ได้ต้องลบของเก่าออกก่อน และสำหรับเกมที่ผมติดหนึบในตอนนั้นเลยเนี่ยมันคือ Harvest Moon Back to Nature ยุค Play 1เนี่ยคือผมติดเกมนี้มากเลย Resident Evil ที่ว่าเล่นเยอะแล้ว ถ้าเกิดเอามาเทียบกับเกมนี้ ผมว่าชั่วโมงบินยังไม่ถึงครึ่ง แต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่ง คือมันมีเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยมาขอยืมเซฟไปมั้งจำไม่ได้แล้วว่าเอาไปทำอะไร แล้วทีนี้เซฟผมมันเต็ม มันก็เลยเสือกมาลบเซฟ Harvest Moon ของผมออก ตอนนั้นคือแบบน้ำตาจะร่วงอะ่ะ เพราะว่าคนที่เคยเล่นเกมนี้เขารู้กัน ว่ากว่าจะแต่งงานมีลูกมีบ้านหาจับปลาในตำนานได้ครบ มันจะใช้เวลาเยอะขนาดไหน คือโคตรหงุดหงิดอะไม่เข้าใจมึงเลยอะเกมในเซฟมีตั้งเยอะ มึงจะมาลบ Harvest Moon กูทำไม แล้วเพื่อนผมบอกไงรู้ไหม มันบอกอ๋อเห็นมี4อันนึกว่าลบอันหนึ่งแล้วไม่เป็นไร พูดแล้วก็อยากให้มันร่วงตามน้ำตาผมจังเลย และสำหรับเหตุการณ์ที่ปวดใจดังไฟสุมทรวงทะลงอกชั้นอันดับที่1อันนี้ผมยกให้เลย นั่นคือแผ่นเกมบอยถ่านหมด ขออธิบายก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อว่ามีคนไม่รู้ ยุคนั้นเนี่ยมันคือยุคที่ตัวเกมไม่ค่อยยาวมาก เล่นแบบไม่เกิน 2 ชั่วโมง เกมโดยเฉลี่ยส่วนใหญ่มันก็จบได้แล้ว แต่ว่ามันจะมีบางเกมครับที่แบบยาวมากเลย ถ้าเกิดไม่ใส่ระบบเซฟเข้ามาช่วย คนเล่นก็น่าจะเล่นกันไม่จบ ทางผู้พัฒนาเขาก็เลยแข่งขันกันใส่ระบบเซฟเพิ่มเข้ามา หลายๆเกมอาจจะใช้วิธีใส่รหัสโค้ด เล่นตรงนี้โค้ดเป็นแบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง คือแบบนี้จริงๆมันก็ดี แต่ยังไงเซฟมันก็ไม่สมบูรณ์น่ะ เพราะถึงแม้ว่าการเซฟมันจะต่อเนื่องในเรื่องราวของเกม แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็จะเกิดขึ้นในส่วนของไอเทมที่ไม่ได้ถูกบันทึก ยกตัวอย่างเช่นเกมโปรดเกมหนึ่งผมเลย Rockman World ปราบบอสตัวแรกได้ก็จะได้โค้ดมาชุดหนึ่ง พอเราปิดเกมแล้วเปิดใหม่ เราก็ใส่โค้ดนี้มันก็ใส่ได้ปกติบอสตัวแรกก็ข้ามไปเลย แต่กับพวกถัง E หรือว่าเงินที่ฟาร์มมาคือมันจะหายไป แล้วจะทำไงเดียในเมื่อเครื่องเกมบอยมันก็ยังไม่มี ROM สำหรับการเซฟ ก็ในเมื่อการเซฟมันต้องใช้ไฟเลี้ยงตลอดเวลาใช่ไหม ถ้างั้นใส่ถ่านในแผ่นไปเลยก็แล้วกัน genius สำหรับยุคนั้นเทคโนโลยีเนี่ยมันถือว่าเจิดจ้ามากเลย มันสุดยอดมาก แต่ว่าคุณก็ต้องเข้าใจว่าถ่านเนี่ยมันคือแบตเตอรี่ชนิดหนึ่งที่สักวันพลังงานของมันก็ต้องหมด แล้วถ้ามันหมดจะเกิดอะไรขึ้น ก็ใช่ครับเซฟมันก็จะบินหายไปเลย ตอนนั้นผมก็คิดนะ แบบเอ๊ะถ้าเกิดถ่านมันจะหมด งั้นเราก็เปลี่ยนซะ มันก็สิ้นเรื่อง แต่ก็ดันลืมคิดไป ว่าการใส่ถ่านใหม่เราก็ต้องถอดถ่านเก่าออก แล้วพอถอดถ่านเก่าออกไฟเลี้ยงมันก็ไม่มี แล้วมันก็เรียบร้อย จริงๆ คือเขาน่าจะให้ช่องใส่ถ่านมา2ช่องนะ แบบถอดใส่สลับกันอะ save จะได้ไม่หาย แล้วคือคุณคิดดูเกมยุคก่อนอย่างโปเกมอนน่ะ200 ชั่วโมงยังเก็บไม่ครบ 100% เลยด้วยซ้ำ ด้วยความที่ตัวเกมเป็นเกม RPG การจะหาโปเกมอน การจะฟาร์มเวลอะไรพวกเนี้ยมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะ ของผมเนี่ยคือจำได้เลย ฟาร์มโปเกมอนมาอย่างเทพ จับเทพได้เกือบทุกตัว แต่แค่ถ่าน save หมดอะโปเกมอนที่เรารักมันก็บินหายไปเลยสำหรับยุคนี้เรื่องพวกนี้โชคดีที่มันปลอดภัยมากขึ้น ตัวเครื่องมี memory ในตัวเอง และก็ยัง cloud save ได้อีกชั้นกันเหนียว ดังนั้นก่อนที่จะจบข้อนี้ผมขอพูดอะไรสักหน่อย วันนี้คุณดูแล save เกมที่คุณรักกันหรือยัง เรื่องที่ 4 ซื้อเกมแล้วเกมลดราคาคำว่าหลังหักอาจจะเป็นอาการบาดเจ็บจากการกระแทกการตกจากที่สูง แต่สำหรับเกมเมอร์มันคือการซื้อเกมในราคาเต็ม แบบโอ้โหว้าว ในที่สุดฉันก็ได้เล่น แต่สักพักเกมมันลดราคา แล้วคือไม่ใช่ลดแบบ 100-200 แต่ลดทีลดเป็นพันนั่นแหละครับ อาการหลังหักของชาวเกมเมอร์ แล้วมันก็จะยิ่งหลังหักเจ็บเข้าไปอีก ถ้าเกมเกมนั้นมันดันแจกฟรี ผมเห็นหลายคนเลยที่ตกเป็นเหยื่อให้กับ GTA 5 ของ Epic เนี่ย รอตั้งนาน รอให้เกมมันลดราคาจะได้ซื้อมาเล่นกับเพื่อน พอมันลดก็ซื้อ แต่จู่ๆ Epic Game แจกฟรีซะงั้น แล้วอาการนี้คือไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าเกิดจำไม่ผิดน่าจะ 2 ครั้งมั้งที่ Epic แจก GTA 5 ฟรีเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าหลายคนจะต้องมีแบบรับไม่ทันแล้วก็คิดว่ามันไม่น่าจะแจกอีกรอบ ที่ไหนได้เจอเดจาวูสับขาหลอกก็เลยเจ็บตัวกันไป แน่นอนครับว่าประสบการณ์แบบเนี้ยผมเข้าใจและผมก็เจ็บมาไม่น้อย แต่ส่วนมากมันไม่ใช่เกม PC ส่วนมากมันจะเป็นเกมบน PlayStation ที่ผมชอบเข้าไปเอาบน PlayStation Plus มากกว่า แล้วคุณคิดดูอาการเนี้ยมันเจ็บแบบ 2 ต่อเลยนะ คือ PlayStation Plus เนี่ยเราก็ต้องเสียเงินเพราะผมซื้อแบบรายปี แต่เกมที่มันแจกฟรี มันก็ดันเป็นเกมที่ผมมีอยู่แล้ว เพราะว่าผมเพิ่งซื้อ ไงครับ เจ็บ 2 เด้งเลย เกมฟรีก็ไม่ได้ เกมที่เขาแจกก็ทำหลังหักสำหรับข้อนี้ไม่มีรายละเอียดอะไรเยอะ แต่แค่อยากจะบอกว่าไม่ใช่คุณคนเดียวหรอกนะที่เคยหลังหัก เวลาที่มีคนมาขอให้รีวิวเกมเก่าๆเนี่ยผมถึงได้พูดบ่อยๆไงว่าแบบรอก่อน รอให้เกมมันลดราคาก่อน ซื้อราคาเต็มยังไงก็ไม่น่าที่จะคุ้ม ข้อที่ 5 เพื่อนชวนซื้อเกมแล้วมันก็หายไปเลยสำหรับข้อนี้อันเนี้ยสายปาร์ตี้สายรวยเพื่อนน่าจะคุ้นเคยไอ้พวกที่แบบเฮ้ยมาเล่นเกมนี้ดีวะเกมนี้โคตรสนุกไอ้เราก็แบบอิดออนไม่เอาไม่เอาไม่ใช่สเปคแต่พอโดนวางยาโดนป้ายยาทุกวันมีหรือที่ใจบอบบางมันจะไม่อ่อนถ้าเกิดจะถามผมว่าผมเจอกับเกมไหนไม่ต้องมองไปไหนไกลเลยครับ GTA 5 นี่แหละคือถ้าเกิดย้อนไปเมื่อ 7-8 ปีก่อนเนี่ยผมค่อนข้างเฉยๆกับเกมนี้ชาวบ้านเขาเล่นกันโครมๆแต่ผมไม่เพราะผมไม่ชอบแต่เพื่อนผมเนี่ยมันก็รบเร้าเหลือเกินผมก็เลยแบบก็ได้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 ซอฟซีจริงจนในที่สุดก็เลยซื้อเกมนี้มาเล่นตอนที่ราคามันลดประมาณ500แต่พอซื้อมารู้ไหมเป็นไง เวรเอ้ยเล่นกับกูแค่2วันแล้วมันก็ไม่กลับมาเล่นอีกเลยบอกติดงานที่กับเวลาที่ผ่านมาเป็นเดือนที่พยายามป้ายยาเนี่ยไม่ต้องทำงานทำการหรือไงสำหรับผมแล้ว GTA 5 มันก็เลยกลายเป็นเกมดองเกมหนึ่งดองจนผมทำช่อง BEGINPLAY เนี่ยแหละครับผมถึงได้เปิดเล่นแบบจริงจังและจริงๆแล้วมันมีอีกหลายเกมเลยที่เพื่อนๆผมมันรบเร้าให้ซื้อมาเล่นเนี่ยซึ่งส่วนมากแล้วไอ้เกมที่เพื่อนๆผมมันวางยาเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเกมออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยแหละครับพวกนักป้ายยาแต่ไม่ยอมมาเล่นด้วยกันเนี่ยมันเยอะซะเหลือเกินทุกวันนี้ใครที่มาชวนซื้อเกมโน้นเกมนี้ให้มาเล่นด้วยกันเนี่ยบอกเลยว่าอย่ามาให้ความหวังกันแบบนี้ เรื่องที่ 6 Day One และเกมห่วย ถ้าเกิดสมมติการซื้อเกมแล้วเกมลดราคามันคือการหลังหัก งั้นการลงทุนซื้อเกม Day One และเกมกาก อันนี้จะเรียกว่าอะไรดี เพราะว่าการหลังหักเนี่ยเราก็พอหาคำปลอบใจมาปลอบใจได้ใช่ไหมว่าอย่างน้อยอ่ะถึงจะเจ็บถึงจะหลังหักแต่เกมมันก็ยังสนุก แต่ว่ากับการ Day One ในยุคที่เกมแพงเสือกบั๊กเยอะกว่าเกมอินดี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรเสี่ยง ซึ่งเมื่อก่อนผมเป็น expert ในด้านนี้ครับ เมื่อก่อนรวยไง ช่องก็ยังไม่ได้ทำแต่แค่แบบอยากเล่นอยาก act ก่อนใครก็เลยซื้อ Day One มาเล่นแบบที่ไม่ต้องคิด ซึ่งผมก็เจอมาหลายเกมดีบ้างห่วยบ้างสลับสลับกัน เกมไหนที่ไม่สนุกก็คืนเงิน แต่ถ้าเกิดเผลอเล่นเกินก็เรียบร้อย ถ้าเล่นไปแล้วไม่มี patch ออกมาแก้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรเจ็บ แต่กับเกม Day One ที่ผมเชื่อมั่นและผมเจ็บที่สุด คือเกมไหนครับให้ทาย ใบ้ให้ว่าเป็นเกมจากค่ายที่ผมวางใจที่สุด ใช่แล้วครับ เกมนั้นคือ Umbrella Corp ในตำนาน ไม่อยากพูดถึงโคตร fail เนื่องจาก Capcom เนี่ยมันคือค่ายเกมที่ผมไว้วางใจ แล้ว Umbrella Corp มันก็คือหนึ่งใน Resident Evil ที่ผมไว้ใจที่สุด ส่วนผลจะเป็นยังไง อันนี้ไม่ต้องอธิบายให้เหนื่อยนะ เล่นได้ 2 รอบผมกด refund อย่างไวเลย ถ้าเกิดวันหนึ่งผมจะทำคอนเทนต์หัวข้อเกมกากที่สุดในชีวิต ผมว่ายังไงเกมเนี้ยก็น่าจะติดอันดับต้นๆ สงสัยมากเลยว่าตอนเขาทำเกมเนี้ยเขาไม่ได้ QC หรือว่าเช็คอะไรก่อนเลยหรือไงนะ ยังดีหน่อยที่ refund ได้ ไม่งั้นผมอาจจะมีการกุมขมับ และความเสี่ยงแบบเนี้ยจากนี้ไปผมก็เสี่ยงมากเพราะผมจะต้องรับ ด้วยความที่เราเป็นช่องเกี่ยวกับการรีวิวเกมไง ถึงปกติจะชอบรีวิวเกมเก่าเป็นหลัก แต่มันก็ต้องมีเกมใหม่บ้าง อย่างเดือนหน้าเนี่ย Silent Hill 2 จะมาอีกแล้ว แล้วผมก็บอกตามตรงเลยว่าผมไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่เลยอะดังนั้นใครอยากจะสนับสนุนอยากจะเป็นสปอนเซอร์เกมเนี่ยทักมาได้เลยนะ แรงอะผมลงเอง แต่ส่วนค่าเกมอะบางครั้งผมก็อยากซื้ออะแต่ผมก็ไม่กล้าเสี่ยงจริงๆ เรื่องที่ 7 อดเล่นเกมที่อยากจะเล่นสำหรับข้อนี้คิดแล้วก็น่าปวดใจครับ และก็คงจะเจ็บใจไปอีกนาน ถ้าเกิดมันเป็นกรณีไม่ได้เล่นเพราะว่าไม่มีเงินหรือว่าคอมกากเนี่ย มันก็ยังคงพอหาหยิบยืมหาขายของมือสองรับจ็อบเสริมเพื่อหาเงินอะไรมันก็พอได้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดมีเงินแต่ยังซื้อไม่ได้อะต้องทำไงสำหรับประสบการณ์นี้ผมระบุเกมให้เลย มันเกิดขึ้นเพราะว่า Demon Soul Remake สำหรับเรื่องนี้อันนี้ต้องย้อนไปในช่วงการเปิดตัวของเครื่อง PS5 ครับตอนเครื่องมันเปิดตัวเนี่ยไม่ต้องบอกนะว่าผมตื่นเต้นขนาดไหน เพราะว่าผมเนี่ยมันคือติ่ง PlayStation แต่กับสิ่งที่มันทำให้ผมบ้าคลั่งเลยอะมันก็คือ Demon Souls ด้วยความที่ตอนนั้นผมติดเกมจากค่าย From Software หนักมากเลย Dark Souls 1 2 3 เอย Bloodborne เอย Sekiro เอยถึงแม้ว่าตอนนั้นผมจะมีเครื่อง Play 3 อยู่ แต่ผมก็ไม่ซื้ออะ Demon Souls ต้นฉบับเนี่ยเพราะดูแล้ว performance มันไม่ไหว แต่พอข่าว Demon Souls กับ Play 5 มันจะเปิดตัวพร้อมกันแบบ Day 1 มันก็ทำให้ผมเป็นบ้าครับ เพราะคุณดูสิ คุณดู การรีเมคครั้งนี้ขนาด Elden Ring ยังไม่อลังการขนาดนี้เลย แต่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคุณจำได้ใช่ไหม resale จ้า resale กันเข้าไป resale พ่องตาย จนผ่านไปเกือบ 3 ปีอ่ะผมถึงจะได้เล่น ถ้าเกิดตอนนั้น GPU2 Shop ไม่ส่งเครื่องมาให้ลอง ผมก็คงไม่ได้เล่นอีกนานหลายปี ดังนั้นขอบคุณ GPU2 Shop นะครับ ใครที่ไม่มีคอมไปอุดหนุนร้านนี้กันเยอะๆ ไงล่ะ คลิปเดียว tie-in ให้ 2 ครั้งเลยยังคุ้ม แต่ว่าทีนี้ก็พอเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับ ว่าทำไมผมถึงได้เกลียดชาว resale ขนาดนั้น พูดมาได้ไม่เล่นก็ไม่ตายสักหน่อย ผมคนหนึ่งเนี่ยแหละที่อยากเล่นจนแทบจะลงแดงตาย นั่นแหละครับ มันก็เลยกลายเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ผมรู้สึกค่อนข้างแย่ ตอนนั้นคือผมทุ่มหมดเลยอะยอมขายกระทั่งคอมที่ผมรักเพื่อมาซื้อ Play 5 แต่พอหาซื้อไม่ได้ก็เลยอดเล่นเกมเกมหนึ่งที่อยากเล่นซะเหลือเกิน ผมเลยมองว่าซื้อไม่ได้กับไม่มีเงินซื้อเนี่ยมันเจ็บไม่เท่ากันนะ แต่ก็นั่นแหละ ตอนนี้ผมก็ยังเป็นอยู่ ล่าสุดเดือนก่อนเนี่ยช็อตเตรียมเงินซื้อวูคองไม่ทันก็เลยอดเล่น จะให้ซื้อมาเล่นตอนนี้ก็ไม่น่าจะอินแล้ว ดังนั้นย้อนกลับไปตามข้อที่แล้วครับ สปอนเกมมาติดต่อมาได้เลย ก็จะประมาณนี้แหละครับสำหรับความเจ็บปวดที่เกี่ยวเนื่องมาจากวิดีโอเกม บางอย่างมันก็มาจากตัวเกมเองล้วนๆ แต่บางอย่างมันก็มาจากความเห็นแก่ตัวของใครบางคน ซึ่งถ้าเกิดมันผ่านมาแล้วมันก็เป็นเรื่องราวที่สนุกอะไม่เถียง แต่ในเวลานั้นคือมันน่าโมโหจริงๆนะ ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ฟังเอาสนุกๆแล้วกันเนาะอย่าไปเครียดเพราะผมอยากให้มันไม่มีสาระ แล้วก็ต้องขออภัยนะครับที่มันมีคำหยาบเยอะไปบ้าง เพราะผมอยากให้คลิปนี้มันดูตลก ว่าแต่เพื่อนๆล่ะครับ เคยมีประสบการณ์สุดปวดใจเกี่ยวกับเกมมาเล่าให้ฟังกันบ้างไหม จะเป็นเรื่องแบบไหนก็ได้แชร์มาเลย ถ้าเกิดมีก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้อ่านกันเยอะๆนะครับ ผมเองก็อยากฟังประสบการณ์ของคุณเหมือนกัน โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็ได้เวลาแล้วที่ต้องจบเอาไว้ตรงนี้ พอดีช่วงเนี้ยผมทำเจาะเป็นเกมเยอะไปหน่อย ก็เลยแบบคิดถึงคอนเทนต์ที่แบบแชร์ประสบการณ์ที่ไม่ได้ทำมานานแล้ว ก็เลยทำสักหน่อย หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ แล้วก็ด้วยเนื่องจากวิดีโอตัวเนี้ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ใช่ไหม ผมก็เลยปิ๊งไอเดียต่อยอดมาได้อีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบการเซฟโอ้อันนี้ก็น่าสน หรือว่าจะเป็นเรื่องของ Ragnarok Online อันนี้ก็ดี เพราะฉะนั้นฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าเร็วๆนี้ แต่ว่าสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ